ตามกลับ แต่ถ้าเขามาติดตามเรา เราไม่ติดตามกลับ เขามาติดตามเรานะ เราไม่ติดตามกลับ มันจะอยู่ในช่องกำลังติดตามของเพื่อนของเรา พอเขาอะค่ะ สะสมจนครบ 10,000 แล้วเขาจะต้องการผู้ติดตาม เขาจะมาลบเราออก โอเคไหมคะ เราไม่ติดตามกลับ เพราะว่ามันจะมีคำว่าผู้ติดตามไร้ขีดจำกัด เพิ่มติดตามให้ได้ให้มากที่สุด เป็นหลักล้านได้เลยค่ะ แต่กำลังติดตาม ถ้าเราไม่ติดตามกลับ เราจะอยู่ช่องกำลังติดตาม ก็ถ้าเราไม่ติดตามกลับ ก็เขาก็จะมายกเลิกความเป็นทั้ง เขาก็จะไม่มาติดตามเราเลย จะยกเลิกอย่างนี้ค่ะ ก็ไม่เป็นเพื่อนกันและไม่เป็นผู้ติดตามกัน โอเคไหมคะ เพราะกำลังติดตามมันมีเพดานสำคัญมาก เขาถึงบอกว่าติดตามมาติดตามกลับนะคะ หลายคนนะคะไปดูแล้วไปติดตามคนที่เขาไม่มาติดตามกลับเนาะ มันจะมีคำว่ากำลังติดตามเยอะมากเยอะมาก ถ้าติดตามสม่ำเสมอถ้าเราติดตามเยอะกำลังติดตามกำลังติดตามค่ะ เป็นหลักหมื่นปุ๊บมันจะเพดานทันที พอเราจะเพิ่มเพื่อนเป็นผู้ติดตาม ไม่สามารถทำได้ มันจะค้างอยู่เราก็ต้องไปเคลียร์กำลังติดตามนะคะนี่ค่ะ เพราะของช่องถ้าช่องหนึ่งของครูกระแตจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าครูเข้ามาตอนแรก ๆก็คือ ไปดูปุ๊บเราก็กดติดตามคนนู้นใช่ไหมคะ ไปดูปุ๊บเราก็กดติดตาม ไปดูปุ๊บก็กดติดตาม แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้ติดตามกลับเรา เราคิดว่าเราจะไปติดตามเขาเพื่อให้เขามาติดตามเราด้วย ตอนนั้นเรายังไม่มีอะไรน่าติดตามใช่ไหมคะ ตอนแรกๆอย่างนี้ค่ะ แต่วิธีการแบบนี้มาในช่องนี้ค่ะ ติดตามกลับซึ่งกันและกัน เราจะได้เพื่อนทันทีแบบนี้ค่ะ ดีที่สุดเนาะอย่าปล่อยให้มันไปค้างอยู่ในกำลังติดตามจนถึงหลักหมื่นนะคะ เพราะหลายคนบอกว่ากำลังติดตามถึง 10,000 แล้วทำไมเพิ่มเพื่อนไม่ได้ คือเหตุผลนั้นค่ะ เราต้องไปเคลียร์กำลังติดตามนะคะ ใครมีปุ่มไลฟ์สด ใครมีปุ่มไลฟ์สดนะคะ เราจะเจอคำถามแบบนี้ เอาไว้บอกเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนอ่ะเขาไปไม่ถูกเลยค่ะ ว่าทำไมเขาเพื่อนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ค่ะ ถามก่อนนะคะ เราต้องไปติดตามที่ TikTok เนาะว่าเราถอนเงินไม่ได้เรื่องอะไรคะ ถอนเงินออกมาไม่ได้เพราะว่าอะไรคะ TikTok เขาจะแจ้งเราเนาะ1บัญชี2เราแจ้งบัญชีถูกต้องไหม เขาจะมีรายละเอียดให้ด้วยนะคะ ติ๊กรายได้จากช่องไหน ถ้ารายได้จากการไลฟ์สดไม่ถึงคุณก็ไม่ได้ค่ะ เขาจะมี rate ขั้นต่ำด้วยนะ30 US ดอลลาร์ถึงจะสามารถถอนได้เรามีเงินก็จริงค่ะ ครูกระแตมีเงินในช่องไลฟ์สดนะคะ แต่มันยังไม่ถึงเขาจะมี rate ขั้นต่ำที่เราสามารถถอนในช่อง TikTok ด้วยนะคะ แต่ถ้าที่ครูได้รับจากการที่ดูคลิปว่าครบ3 บาทเอามาถอนมาได้เลยค่ะ เขาจะมี